ดี
สวัสดี
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปิ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยาตายามดี
ยาตายามดี
วันเสาร์ชัยศรี
วันเสาร์ชัยศรี
สวัสด
สีวัสดี
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังขัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัทัสสะ รัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสาปินะโมกาลปภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลัชเตชีนวิธิมหิโหมิเตสวาสุนันตุโพนโตเทวสังฆาสมาคตา ดูลาเทพดาเจ้าทางหลายเทพดาเจ้าตนหนึ่งสถิตอยู่เขาพระสุเมนุราชจงโยรญาตมารับเอาเครื่องสักการะบูชาขออันนี้ทวันเถินวินาเสติ ขอจงให้หายอุปัทวะอันตรายทางหลายดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งสถิตอยู่เมืองอินทปัฏฐานคร จงเสด็จมารับเอาเครื่องสักการะบูชาขออันนี้ทวันเถินวินาเสติขอจงให้หายอุปัทวะอันตรายทางหลายดูลาเทพดาเจ้าตนหนึ่งสถิตอยู่เมืองลังกาจงเสด็จมารับเอาเครื่องสักการะบูชาขออันนี้ทวันเถินวินาเสติขอจงให้หายอุปัทวะอันตรายทางหลายเทพดาเจ้าตนหนึ่งสถิตอยู่ทางทิศบุรพาสักเข็นมาให้เป็นเหตุแจ้เจ้าเยาเจ้าเฮือนเจ้าทุ่งเจ้าเทียน จงเสด็จมารับเอาเครื่องสักการะบูชาเลื่อนด้วยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญด้วยทรัพย์สมบัติสินค้าบริวารเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ทำมาค้าขึ้นเกียรติยศชื่อเสียง ล่ำลือแล้วก็ เจริญโดยหน้าที่การงานในสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดสาธุสาธุ
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวก สังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
ธัมมโยสุปฏิปติคุณาภิยุตโต โยทังเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัจเจยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันทามามิมายังปุญญังปสุทังอิทา สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตตัสสะวา กายนะวาจายะมเจตสวา สังเฆอุปมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ตาเตสังวริตุสังเฆ
นาทิเมสรณังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา
หันธรรมยังสังฆาธิกาปัจเวคณาปทังมนามาเส
อาชามายาปัจจเวทิตาภายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ทังสามัคคัสสะวะตะสัพพะสิริสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิฆาทนาทัง อาชามายาปัจจเวทิตาวายุปิณฑาปโตปริพุตโต โส เนวะทวายานามัตตายานามันตนายานาภิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสส กายสะทิติยายาปนายา วิหิสุปารติยาธรรมจาริยานุตมายา นาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตังตถาสุวิหารโรจาติ อาชมายาปัจจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะ คุณัสสะปฏิฆาตายะ ทังสามังกัสสะปะตะตะปะสิริงสัมปะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุตุปริสายวิโนทานังปฏิสัลลานาคามหัง อาชมายาปัจจเวทิตาวายโยทิลานะปัจจยเภสัชชาปริคาโรปริพุตโต โส ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปาธิกานา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนาติโต จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกหิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาท เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมะ